สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรกันเลยดีกว่านะครับเป็นไพ่ของ Three of Cups หรือว่าไพ่ของ3ถ้วยเข้ามาเห็นภาพของการที่คน3คนเนี่ยกำลังเริ่มทำสิ่งที่เหมือนกับทำอะไรร่วมกันร่วมแรงร่วมใจกัน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าตอนนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยเจอพลังงานของสายรุ้งเห็นไหมครับธรรมชาติการเหมือนกับมีกัลยาณมิตรที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ ผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีมังกรหรือดวงชะตาของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15พฤศจิกายนเนี่ยเป็นเสมือนกับตอนนี้คุณเริ่มได้รับความรู้สึกที่เหมือนกับการเริ่มทำอะไรใหม่ๆการเริ่มที่จะมีการเริ่มวางแผนการพบเพื่อนใหม่สังคมใหม่หรือว่าพลังงานของการเสริมสร้างสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณ ผมเลยทำนายที่ไพ่ใบนี้หมายความว่าใครที่โสดอยู่เนี่ยมีโอกาสพบเจอมิตรสหายมีโอกาสเจอ เพื่อนใหม่มีโอกาสเจอสังคมใหม่นะครับส่วนชะตาชีวิตของชาวราศีมังกรช่วงนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักหรือไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเนี่ยสามถ้วยใบนี้เป็นเสมือนกับการที่โลกใบหนึ่งดวงจันทร์มันขยับมาใกล้คุณนะ การที่ใกล้ถึงเส้นชัยใกล้ถึงอนาคตใกล้ถึงเหมือนกับการริเริ่มสร้างสิ่งดีๆสร้างโลกสร้างอนาคตสร้างสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณผมเลยนะพลังงานของชาวราศีมังกรช่วงนี้เป็นพลังงานที่การเปิดรับนะการได้รับความช่วยเหลือนะการได้รับพลังงานดีๆนะกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าใครก็ตามที่เคยรักคนคนหนึ่งแต่ต้องเดินจากมาเหมือนกับไพ่8ถ้วยไปต่อมาครับ Eight of Cups เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาเดินออกมาพร้อมเครื่องดนตรีที่เขาเคยเล่นดนตรีเคยพูดเคยบอกสิ่งดีๆให้กับคนที่เขารักเคยทำสิ่งดีๆเพื่อคนที่เขารัก เห็นไหมครับการเดินออกมาของคุณเนี่ยไม่เหมือนกับเราต้องออกมาด้วยความใส่ชุดดำอะความเจ็บความเสียใจการไว้อาลัยให้กับความรักที่มันสูญเสียไปการไว้อาลัยกับบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องจากไปหรือต้องเดินจากมาทั้งที่เคยทักแล้วเคยทำดีต่อกันแล้วเคยพยายามเหมือนกับมอบความรู้สึกดีหรือเคยบอกเขาแล้วอะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณออกมาแล้วเนี่ย เจนภาพของถ้วย8ใบที่ยังวางอยู่ครับ ผมเลยเห็นแล้วความรักของชาวราศีมังกรที่เลิกลาหรือมีปัญหาหรือเลิกลาหรือจากกันไปเนี่ย ความสัมพันธ์อาจจะเหมือนกับมีการที่ลองดิกแตงไม่ชัดเจน ไพ่3ไม้เท้าขอโทษครับไพ่3ถ้วยใบต่อมานะครับใบแรกเนี่ยเป็นการนอกใจหรือมีคนอื่นนะครับแต่8ถ้วยหมายความว่าพอคุณตัดสินใจที่จะปล่อย เดินออกมาหาสิ่งดีๆเดินออกมาตามธรรมชาติปล่อยไปตามเวรตามกรรมปล่อยไปตามธรรมชาติของมันปล่อยไปตามสิ่งที่มันจะเป็นหรือสิ่งที่มันควรจะเกิดอ่ะเขาเรียกว่าปล่อยไปตามโชคชะตานะกัน ถ้วย8ใบมันยังคงอยู่ ผมเลยนะความรักที่ดีที่คุณเคยให้ใครสักคนหนึ่งเอาไว้เนี่ยมันไม่ได้จางหายไปอ่ะคุณเดินออกมาแต่8ถ้วยใบนี้ยังตามคุณอยู่ ผมเลยนะไพ่ใบที่2ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าใครที่เลือกลาคนรักไปไม่ว่าจะเป็นการนอกใจความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือการเลือกคนอื่นนอกใจหรือว่าทิ้งกันไปเนี่ย8ถ้วยหมายความว่าพอเขาเห็นคุณหายไป ความรักของคุณค่อยๆงอกออกมาความรักของคุณค่อยมีแผลถ้วย ค่อยๆเกิดขึ้นมาค่อยๆยังคงอยู่ แล้วมันตั้งอยู่ตรงนี้นั่นเองไม่เคยจางหาย ผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีมังกรมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยกำลังมองหาคุณกำลังตามหาคุณกำลังต้องการที่จะกลับมาหาคุณวันที่คุณเนี่ย เดินไปหาต้นไม้เดินไปหาธรรมชาติเดินไปหาโลกใบใหม่ความรักใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ดีๆต่อตัวคุณเองครับเพราะคุณทำดีที่สุดแล้วเพราะคุณทำเต็มที่แล้ว ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ไพ่ The Justice ใบที่3ครับมันเปรียบเสมือนกับความไว้เนื้อเชื่อใจความรักที่ยุติธรรมความรักที่เป็น The Justice หมายความว่าการมีความสัมพันธ์ยามั่นหมายการเป็นครอบครัวการแต่งงานการเป็นคู่แท้รักแท้ของกันและกัน ผมเลยทำนายว่าไพ่ใบที่3ใบนี้เป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีมังกรในวันที่1ถึงวันที่15พฤศจิกายนว่า The Justice ครับสิ่งที่มันหล่นลงไปสิ่งที่มันเคยร้องไห้เคยเจ็บปวดเสียใจไป ตอนนี้ The Justice เข้ามาหมายความว่า เริ่มมีบ้านเริ่มมีเสาเริ่มมีกระไดเริ่มมีบันไดหนทาง เกิดขึ้นมาให้คุณสองคนเนี่ยตามรักคืนใจตามสิ่งดีกลับคืนมาตามความรักที่ดีที่เคยมีต่อกันเนี่ยกลับมาไว้เนื้อเชื่อใจกลับมาเพราะความรักความเชื่อ ความเป็นรักแท้ความเป็นคู่แท้มันเสียกันไปไม่ได้มันเหมือนกับต่อให้มีเวรมีกรรมต่อให้จากกันไปไกลแค่ไหนอะ The Justice หมายความว่าความรักที่ดีๆความรักต่างๆนานาที่เคยให้ใครสักคนหนึ่งไว้เนี่ย The Justice จะกลับมาตามหนทางจะกลับมาตามสิ่งที่เคยจากจะกลับมาตามความรู้สึกตามหัวใจตัวเอง ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้หมายความว่าคนรักของคุณอาจจะมีการทิ้งคุณไปหรือเลิกลานอกใจหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคนอื่นแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าพอมันเสียกันไปแล้วพอเดินจากกันไปแล้วพอไม่อยู่ในชีวิตของกันและกันแล้วเนี่ย The Justice คือหมายความว่ามันยังคงอยู่ในความรู้สึกมันยังคงอยู่ในความรักมันยังคงอยู่ในหัวใจของกันและกัน ก็เลยมีการกลับมา The Justice หมายความว่าการกลับมาตามความยุติธรรมการกลับมาเพราะ มันเป็นสิ่งที่เป็นรักจริงความจริงใจคู่แท้รักแท้ถ้าเกิดเขาเลือกรักแท้ เขาจะตามหาคุณไพ่ The Justice ใบนี้หมายว่าความว่าแบบนั้น และ The Justice ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ชีวิตของคุณค่อนข้างจะมีทางเริ่มมองเห็นหนทางเริ่มมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มมีดวงชะตาที่ มีอนาคตมีสิ่งดีเกิดขึ้นมามีการที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรดีขึ้น นะครับเห็นไหมหนทางแห่งความรู้สึกที่มันมีโลกใบใหม่สิ่งดีๆอนาคตหนทางดีๆความก้าวหน้าในชีวิตรอคุณอยู่ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าตอนนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยจงเชื่อมั่นในความรู้สึกตัวเองจงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองจะทำจงเชื่อมั่นในหัวใจเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเองและสิ่งดีๆที่ ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตัวเป็นตัวเราเอาไว้ นะครับแม้วันนี้6เหรียญ นะครับเรื่องของการเงินเรื่องของการงานเรื่องของชีวิตของคุณเรื่องของความรัก6เหรียญแม้วันนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับทำอะไรไปแล้วหรือลงทุนอะไรไปแล้วหรือทำอะไรแล้วเนี่ยรายได้ไม่เกิดเงินมันน้อยหรือว่าขาดทุน นะครับหรือ6เหรียญหมายความว่าสิ่งที่คุณเสียไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรักที่ทำดีเห็นไหมใส่ชุดสีขาวอะให้เขาด้วยความจริงใจให้เขาด้วยความบริสุทธิ์ใจให้เขาด้วยความรักแท้เนี่ย วันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับเราไม่มีค่า วันนี้เรารู้สึกเหมือนกับเราถูกทิ้งหรือเขาไปนอกใจไปเลือกคนอื่นที่ดีกว่าเห็นไหมครับคนอื่นกอดเขาไว้เขาไปกอดคนอื่นเขาไปรักคนอื่นเห็นคุณค่าคนอื่นมากกว่าเรา แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าวันนี้คุณไม่มีค่าวันนี้คุณรู้สึกแบบว่าขาดทุนเสียใจลงใจแล้วไม่ได้กำไรกลับคืน แต่6เหรียญครับ มันเป็นบ้านที่ยังไงมันก็เป็นหลังที่มันเป็นความรู้สึกมัน safe zone อะ ผมเลยนะว่าสิ่งที่คุณสูญเสียไปหรือสิ่งที่เหมือนกับลงทุนลงแรงไปของชาวราศีมังกรเนี่ย ไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามไพ่ The Justice และไพ่6เหรียญอย่าเพิ่งไปรู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับต้องเสียอย่าคิดว่าตัวเองเหมือนกับไม่มีค่านะอย่าคิดว่าการลงทุนลงแรงหรือการทำของคุณเนี่ยมันไม่ส่งผลนะพอไพ่ไปต่อมาขึ้นมาว่าไพ่ Eight of Pentacles หรือไพ่8เหรียญครับ เห็นไหม มันจะค่อยๆมีการเงินมันค่อยๆจะเหมือนกับ เก็บหอมรอมริบจนมันมั่นคงหรือดีที่สุดในชีวิตของคุณนะ ชั้น Eight of Pentacles หรือไพ่8เหรียญเป็นทำนายเลยว่าชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนคือเรื่องของการที่เป็นไพ่8เหรียญสิ่งที่คุณอดทนรอคอยสิ่งที่คุณลงทุนลงแรง สิ่งที่คุณวาดฝันเอาไว้ครับ6เหรียญสร้างไว้ นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินชีวิตคุณที่เหน็ดเหนื่อยเอาไว้ วางแผนอนาคตอะไรไว้ จะสร้างสำเร็จจะ8เหรียญจะเห็นผลจะเห็นกำไรจะเห็นมันงอกเงยจะเห็นมันมั่งคั่งร่ำรวย ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาไพ่8เหรียญหมายความว่าดวงชะตาของเหรียญหมดเลย6เหรียญ8เหรียญและ3เหรียญเดี๋ยวค่อยดู3เหรียญนะครับ แต่ไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้หมายความว่าสิ่งที่มันลงทุนลงแรงไปตอนนี้ มันจะงอกเงยมันจะกำไรไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามช่วงปีนี้จนถึงมกราคมปีหน้า แค่คุณอย่าไปน้อยใจอย่าแค่คุณอย่าไปลดค่าตัวเองแค่คุณอย่าไปรู้สึกเหมือนกับด้อยค่ากับสิ่งที่เราทำด้วยจริงใจทำด้วยความรู้สึกทำด้วยความเชื่อ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าราศีมังกรจงเชื่อมั่นนะครับในการกระทำของตัวเองจงเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีจงเชื่อมั่นในหนทาง นะครับไม่ว่าช้าหรือเร็วมันจะตอบกลับมามันจะเป็นไพ่แปดเหรียญมันจะเกิดผลนะครับต่อตัวคุณเองต่อความรัก ฉะนั้นผมเลยทำนายว่าชาวราศีมังกรที่สูญเสียหรือเลิกลาคนรักไปไพ่แปดเหรียญบ่งบอกความรักของชาวราศีมังกรว่า อย่างน้อยที่สิ่งที่คุณเสียไปเนี่ย ชีวิตคุณก็มีการเงินที่ดีขึ้นชีวิตของคุณเริ่มมองเห็นหนทางเริ่มมองเห็นโต๊ะอาหารเริ่มมองเห็นธรรมชาติที่สวยงามเริ่มมองเห็นหูตาสว่าง ก็ตอบว่าตอนนี้ชีวิตคุณอาจจะมีเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นด้วยซ้ำ ชีวิตคุณเหมือนกับการที่พบเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆเพื่อนสังคมรอบข้างที่รักคุณและเมตตากับคุณ นะครับและไพ่ The Justice ใบนี้หมายความว่าคู่กันแล้วอะสุดท้ายคนที่ทำเวรทำกรรมเอาไว้หรือคุณเลิกลากันไปหรือจากกันไปเนี่ยแปดเหรียญจะกลับมาเสียดายคุณจะกลับมารักษาคุณจะกลับมาเห็นคุณค่าและเป็นไพ่สามเหรียญหมายความว่า พอเราเริ่มมีการเงินการงานหรือมีฐานะที่มั่นคงหรือมีความรักที่เป็นคู่แล้วเห็นไหม จิตรกรวาดภาพสวยงามวาดบ้านสำเร็จสร้างบ้านสำเร็จแล้วลงทุนลงแรงสำเร็จแล้วเกิดผลแล้ว ฉะนั้น Three of Pentacles เห็นภาพของสิ่งที่มันสำเร็จท้องฟ้าที่สวยงามธรรมชาติที่ วาดฝันเอาไว้แล้วมันสำเร็จจริงๆอ่ะ พอมันเกิดสิ่งเหล่านี้คนรักก็เลยมีไพ่สามเหรียญหมายความว่าเขาจะกลับมารู้ตื่นรู้สึกตัวกลับมาเลือกคุณนะครับกลับมามองเห็นสิ่งที่ความรักความสวยงามความจริงใจที่เขาเลือกคุณแล้วเขากลับมาหาคุณแล้วเขากลับมารักษาและกลับมาเป็นกับสร้างอนาคตตอนที่คุณเนี่ย การเงินชีวิตของคุณดีขึ้นวาดฝันสำเร็จเจอความรักใหม่ๆ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนคือใครตั้งจิตตั้งใจอะไรไว้หรือว่าคาดหวังอะไรไว้จะสมหวัง ดังคำทำนายจะสมหวังดังจิตจะสมหวังดังตั้งใจไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามช้าสุดเนี่ยก็ไม่เกินช่วง มีนาสิงหาของปีหน้า นะครับเร็วสุดเนี่ยก็เกิดผลในช่วงของไม่เกินสิ้นปีนี้ก็คือช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยเห็นไหมครับอีกแค่ 2-3 เดือนเท่านั้นเอง ฉะนั้นใครก็ตามตั้งใจทำอะไรไว้พยายามวางแผนและทำในสิ่งที่ควรตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจอธิษฐานตั้งใจทำในสิ่งที่ ดีๆเอาไว้ประมาณนี้มันจะสำเร็จเกิดผลไม่ช้าหรือเร็วก็ตามไพ่ใบนี้คือการบ่งบอกให้กำลังใจและให้คุณเชื่อมั่นในการกระทำเชื่อมั่นในสิ่งดีๆที่เราเรียนรู้และเติบโตกับมันครับแต่ไพ่สามเหรียญใบนี้ในเรื่องของความรักล่ะ คนรักที่ไปเลือกคนอื่นครับนอกใจเราไปหรือเดินจากเราไปแล้วมองไม่เห็นคุณค่าเราเนี่ย มักจะกลับมาตอนที่คุณเนี่ยเจอไพ่สามเหรียญ The Justice มีความรักที่มีพลังงานดีๆเข้ามา มีธรรมชาติของ The Justice หมายความว่าทูตสวรรค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรเนี่ยนำพาคนรักที่เป็นคู่แท้รักแท้ศีลเสมอกันเข้ามาสร้างบ้านสร้างครอบครัวสร้างอนาคต ทำสิ่งดีๆร่วมกันและกัน ผมเลยในไพ่ The Justice กับไพ่สามเหรียญทั้งหมดทั้งมวลไพ่6ใบนี้ มันคือความรักของชาวราศีมังกรที่จะมีการที่ มันดีกว่าเดิมอ่ะคนรักที่เข้ามาเหมือนกับสาย6เหรียญสาย4เหรียญสาย3เหรียญสาย8เหรียญคือเรื่องของอะไรครับการมอบเงินทองการมอบความร่ำรวยความสุขความมั่นคงความเจริญรุ่งเรืองความก้าวหน้าหมายมั่นถึงการแต่งงาน นะครับลงทุนทำกิจการด้วยกัน หรือการไพ่สามเหรียญหมายความว่าการ support นะครับการมาช่วยเหลือสร้างบ้านซื้อรถนะครับสร้างสิ่งดีๆให้กับคุณไม่จะไม่ใช่เรื่องของตัวเงินอย่างเดียวนะแต่เป็นเรื่องการที่ ให้กำลังใจทำสิ่งดีๆแม้วันนี้จะไม่มีมากแม้วันนี้จะไม่มีน้อย แต่มันจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแค่พอดีมีแค่พอใจมีแค่ศีลเสมอกันน่ะมีแค่คู่บุญคู่แท้รักแท้ที่มีแก่กันก็พอแล้วอะสิ่งเหล่านี้คือชาวราศีมังกรจะพบเจอมันครับไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตาม ไพ่ใบต่อมานะครับมาดูไพ่ของ3ใบนี้แล้วก็การแนะนำชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ของ Five of Wands นะครับหรือว่า5ไม้เท้าไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนหรือว่าวันที่1-15เนี่ยเป็นเสมือนกับสิ่งที่คุณต่อสู้หรืออดทนรอคอยมานานความดีที่สร้างมานาน อยากให้เป็น5ไม้เท้าเอาไว้ สู้ต่อไปนะอย่าเพิ่งท้อนะเพราะ5ไม้เท้าหมายความว่าสิ่งที่คุณทำด้วยความดีจะเอาชนะสิ่งที่มันใส่ชุดดำอะนะครับคุณจะเอาชนะคนที่มันไม่เลวกว่าคุณคุณจะเอาชนะคนสิ่งที่มันชั่วร้ายคุณจะเอาชนะสิ่งที่มันเหมือนกับไม่ดีปัญหาชีวิตต่างๆที่คุณเคยเจอ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายนคือ คุณจะผ่านปัญหาเหล่านี้ไปครับแม้วันนี้ชีวิตคุณจะมีปัญหาหรือเจออะไรก็ตามแต่จากนี้ไปครับถ้าไม่ท้าคือ คุณจะเจอปัญหาที่มันเหมือนกับไม่สามารถทำลายคุณได้อะแล้วมันจะผ่านพ้นไปแล้วเหมือนกับใส่ชุดสีขาวอะมีคนเข้ามาร่วมทุกข์ร่วมสุขมีคนเข้ามาช่วยเหลือแก้ปัญหามีดวงชะตาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือความดีของคุณหรือดวงชะตาการกระทำของคุณเนี่ยมันส่งผลให้คุณเนี่ยผ่านพ้นไปผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดีผ่านพ้นสิ่งที่มันเลวร้ายผ่านปัญหานี้ไปด้วยดีครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาไปต่อมาคือ Magician ครับไพ่ของการที่แนะนำหรือการทำนายแต่ว่าคุณจะพบเจอคนรักหรือการที่มีคนเข้ามาเหมือนกับ Magician คนที่เข้าใจคนที่ช่วยเหลือดูแลคนที่อุปถัมภ์ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีมังกรหมายความว่าดวงชะตาคุณตอนนี้หยิบจับอะไรเนี่ยอะไรที่วางแผนเอาไว้ เห็นไหมครับเป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็เหมือนกับ ร่ำรวยประมาณนี้หยิบจับอะไรก็เหมือนกับได้ตามที่สมปรสมปรารถนาสมหวังแค่ขอให้คุณเนี่ย ตั้งใจตั้งจิตขอคุณให้เหมือนกับเชื่อในการลงมือเชื่อมั่นในการกระทำตัวเองเชื่อมั่นในความเป็นอยู่จริงนะครับฉะนั้น Magician หมายความว่าดวงชะตาคำนายทายทักเชื่อมั่นในคำทำนายนี้เชื่อมั่นในสิ่งต่างๆที่ผมทำนายให้กับคุณด้วยและสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ตามชาวราศีมังกรคือ Magician ครับคุณเป็นคนที่มีคนรักคนเมตตามากมายมีคนที่อยากจะสร้างชีวิตทำสิ่งดีๆร่วมกับคุณสร้างอนาคตร่วมกับคุณแต่ขอเพียงแค่คุณเนี่ยออกมาจากปัญหา สู้เพื่อตัวเองบ้างหลายๆคนต่อสู้เจ็บกับคนรักทนเจ็บมานานเสียใจมานานจากนี้ไปเก็บเอาความรักเก็บเอาความเสียใจเนี่ย Magician มาเปลี่ยนแปลงมาทำเพื่อตัวเองบ้างไพ่นี่คือการแนะนำแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยได้เติบโตและเรียนรู้ขึ้นนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีมังกรหมายความดวงชะตาช่วงนี้การเปิดรับดวงดีขึ้นดวงมีสิ่งที่เหมือนกับมองเห็นอนาคตมองเห็นสิ่งที่ผลของการกระทำนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของอัศวินถือถ้วยหรือว่า Knight of Cups เข้ามา ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรว่าเหมือนกับมีคนเนี่ยนำเดินทางมาหาคุณนำหนทางมาให้คุณซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นชาวราศีมังกรหมายความว่าชีวิตคุณเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนไพ่ใบนี้คือการแนะนำก่อนนะกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเริ่มสร้างค่อยๆเริ่มทำสิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเต็มร้อยเดี๋ยวมันจะเต็มหน่วย และไพ่อัศวินถือถ้วยหมายความว่าจะมีคนนำพาความรักความสุข การที่คุณเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยจะมีใครสักคนหนึ่งที่ตามหาคุณและรักคุณในสิ่งที่คุณเป็นครับฉะนั้นสิ่งที่คุณเนี่ยไพ่ใบนี้หมายความว่าความหวังหรือโอกาสที่คุณคาดหวังเอาไว้หรือคุณตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ทั้งหมดทั้งมวลไพ่ชุดนี้ครับ คุณจะสมหวังคุณจะเริ่มมีโอกาสในชีวิตหนทางที่ดีขึ้นการเดินผ่านความหนาวเหน็บวันนี้อาจจะทุกข์ยากวันนี้อาจจะลำบากวันนี้อาจจะมองรู้สึกว่าเหมือนกับมันเสียทุนมันเสียดายมันเสียใจมันเสียคุณค่า แต่เห็นไหมครับอัศวินถือถ้วย ฟ้าหลังฝนมันไม่เปิดแล้ว ดวงชะตาคุณเปิดแล้ว ก็เลยตอบไม่ว่าช้าหรือก็ตามในช่วงของก่อนสิ้นปีนี้คุณอาจจะได้รับสิ่งเหล่านั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพฤศจิกายนนี้ คุณเริ่มเห็นดวงชะตาที่มองเห็นโลกใบใหม่มองเห็นสิ่งที่มันบริสุทธิ์สิ่งที่มันสะอาดสิ่งที่มันเหมือนกับท้องฟ้าเปิดดวงเปิดกว้างให้กับคุณ แต่ถ้าเกิดช้าสุดเนี่ยก็ไม่เกินช่วง8ปี2518ช่วงสิงหาคมนะครับ หรือว่าช่วงประมาณมีนาสิงหาประมาณนี้ไม่ว่าช้าเดี๋ยวคุณจะได้รับสิ่งที่คุณทำนะครับขอให้เชื่อมั่นค่อยๆเริ่มสร้างค่อยๆเริ่มทำเอาไว้ แล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือไพ่ของ Three of Swords ครับหรือไพ่ของ3ดาบ การนอกใจการหลงผิดการเสียใจการเจ็บปวดมา แม้วันนี้คุณอาจจะมองว่าตัวเองทำดีไม่ได้ดีหรือตัวเองกำลังทำสิ่งดีๆต่างๆแล้วเหมือนกับมันมีปัญหาชีวิตอะมันทุกข์อะ มันกำลังทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเสียใจรู้สึกเสียดายแต่3ดาบอันนี้หมายความว่า มันทำร้ายคุณได้ก็จริงนะแต่มันทำให้คุณตายไม่ได้แต่มันฆ่าคุณไม่ได้มันจะทำให้คุณเนี่ยเข้มแข็งกว่าเดิม ฉะนั้นบทสรุปความรักของชาวราศีมังกรทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าความเจ็บปวดความเสียใจที่คุณมีอยู่ วันนี้คุณอาจจะร้องไห้วันนี้คุณอาจจะทุกข์ใจวันนี้คุณอาจจะเสียใจ3ดาบครับแต่แผลใจที่คุณเจ็บเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยหัวใจคุณก็ยังอยู่อะ เห็นไหมครับหัวใจของคุณรักแท้ของคุณหรือสิ่งดีที่คุณมีเนี่ย มันคือความรักมันคือความจริงใจไม่สามารถทำลายได้หรอกรักแท้ ไม่สามารถทำลายได้หรอกรักแท้เอาชนะทุกอย่าง นะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าการเจ็บปวดเสียใจเนี่ย การแต่งงานใส่ชุดแต่งงานคุณจะพบเจอคู่ชีวิตคุณพบเจอการรักษาแผลใจคุณจะพบเจอรักแท้ที่ไม่เจ็บปวดเสียใจอีกต่อไปแล้วอย่างน้อยมันก็ดีขึ้นประมาณนี้ นะครับไพ่ใบต่อมามาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมังกรกันดีกว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ของ7ดาบเข้ามา หลายคนถูกคนรักเนี่ยทำในสิ่งที่มันไม่ชัดเจนแอบทำอะไรที่มันหลอกลวงผลประโยชน์นอกใจอ่ะแต่7ดาบหมายความว่าเขายังถือดาบในมืออยู่เลยยังมีการแอบมาคิดแอบมามองแอบส่งแล้วเหมือนกับเขาเองก็ยังเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังหวังที่จะกลับมาทำให้คุณเนี่ยเจ็บอีกในวันที่คุณเนี่ย7เหรียญ เขาเคยรักคุณเขาเคยได้รับสิ่งดีจากคุณครับเขาเคยได้รับสิ่งเหล่านั้นจากคุณแม้กระทั่งรู้ตัวได้ว่านี่คือความรักที่มันผ่านมา คนรักของชาวราศีมังกรหรือดวงชะตาของคุณเนี่ยเขาก็ยังคงคิดถึงคุณเขากำลังมองหาคุณอยู่ตามหาคุณอยู่แต่เพราะไหนก็ตามที่คุณดีขึ้นครับ7เหรียญ7ดาบเขาก็จะกลับมา ถือดาบในมืออะ เด็กถือดาบ Page of Swords เนี่ยเห็นไหม ไม่ทำร้ายเราแล้วกลับมาแก้ไขแล้ว กลับมาด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับเด็กถือดาบคือการพ่ายแพ้การเจ็บกลับมาแต่คุณเนี่ยเห็นไหมไม่ได้โง่งมงายไม่ได้เป็นวัวเป็นนั่นแล้ว นะครับไม่ได้จมปากแล้ว ฉะนั้นเด็กถือดาบหมายความว่าคนของคุณเนี่ยจะทำอะไรที่มันหลงผิด ทำอะไรที่ไม่ได้คิดดีๆแต่พอจะเสียคุณไปหรือว่าคุณตัดสินใจที่จะจบแล้วดีขึ้นแล้วเนี่ย เขาเคยรักคุณยังไงเขาคุณเคยดีกับเขาแค่ไหน ทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้เขาก็เจ็บเท่านั้นเขาก็จะเหมือนกับไม่กล้าทำร้ายความรักที่ผีเสื้อตัวนี้เห็นไหม เขาทำร้ายความรักความสวยงามทำลายสิ่งดีจากคุณไป ไม่ได้หรอก นะครับชั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาคือ Queen of Pentacles หรือราชีถือเหรียญทำนายชาวราศีมังกรว่าสุดท้ายสิ่งที่มีคุณค่าเนี่ยมันอยู่ที่หัวใจคุณเห็นไหม เหรียญอยู่ที่หัวใจ นะครับแล้วคุณก็ใส่เครื่องประดับใส่ความสวยงามใส่สิ่งต่างๆที่ดีๆกับตัวคุณเอง ใช่สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดมันคือความรักแท้ ความจริงใจแม้วันนี้จะเสียไปแม้วันนี้จะทำร้ายแม้วันนี้จะเหมือนกับเจ็บปวด แต่ Queen of Pentacles คุณค่าของความรักแท้ครับคุณค่าจากตัวตนของคุณครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีฐานะการเงินชีวิตที่ดีขึ้นแม้กระทั่งความรักที่มั่นคงมากขึ้นตัวเองดีขึ้น หัวใจเราเข้มแข็งขึ้น คนที่ทำร้ายคุณไปเขากลับมาทำร้ายคุณไม่ได้แล้วนะ แต่เขาจะกลับมาต้องการคุณกลับมาเสียดายคุณกลับมารักคุณนั่นแหละเป็นการกลับมาที่จะกลับมาทำสิ่งที่มันเหมือนกับจะทำร้ายคุณอีกก็ได้นะแต่ทำร้ายคุณไม่ได้แล้วไงเพราะคุณผ่านความเจ็บผ่านความทุกข์แล้วและไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลว่าคนรักจะกลับมา เขาเรียกว่าอะไรอะ กลับมาเพราะมันเป็นรักแท้มันทำร้ายไม่ได้ประมาณนี้ นะครับถ้ารักกันเขาจะหยุดทำร้ายคุณนะเขาจะรู้สึกรู้ตัวประมาณนี้แหละ นะครับพอไพ่เจ็ดดาบอย่างที่บอกไปหลงผิดครับนะครับการหลงผิดทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ถูกและไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับ เป็นไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีมังกรว่า Find the Lesson ครับสำหรับไพ่ใบนี้บ่งบอกความรักของชาวราศีมังกรกับคนที่คุณรักว่าพยายามเรียนรู้นะครับพยายามเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาเป็นบทเรียนมาเป็นเรื่องราวที่แบบแก้ไขความสัมพันธ์กันให้ดีขึ้นกว่าเดิม นะครับฉะนั้นถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไป ทำผิดกันไปนะครับเดินออกจากบ้านหลังนี้ไป ถ้าเกิดเขารักคุณจริงถ้าเกิดมันยังเป็นหัวใจของกันและกัน กลับมาอ่านเรื่องราวกลับมาหาคำตอบกลับมาแก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดซะก่อนที่มันจะไม่ทันแล้วก่อนที่ชาวราศีมังกร จะเติบโตขึ้นและไปเป็นมีครอบครัวไปมีความสุขเข้มแข็งขึ้น ยากนะที่จะกลับมาบ้านหลังนี้แต่คนรักของคุณเห็นไหมครับเขาเดินจากไปก็จริงนะ มันคือการออกไปแค่ เที่ยวไปหาคนอื่นนอกใจอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาต้องกลับมาบ้านสุดท้ายเขาต้องกลับมาหาความรักกลับมาหาหัวใจของกันและกันนั่นเองครับ ขอบคุณชาวราศีมังกรนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ